สวัสดีครับ ผม Imagineer จาก Civicmedia นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง อ่า environment ภายในห้องกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ อันนี้ก็จะพูดถึงระบบ environment นะครับในการปลูกพืช environment ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิความชื้น รวมถึงระบบ ซี โอ ทู ด้วยก็ตามนะครับ มี ปัจจัย ต่อการเติบโตของพืชทุกอย่างเลย ดังนั้นเราจะต้องมีระบบควบคุม ครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น environment controller นะครับ ซึ่งตัวนี้จะควบคุม ระบบ ซี โอ ทู ระบบความชื้นสามารถลดความชื้นได้ แล้วก็ สามารถ control air ได้ในการเพิ่มลดอุณหภูมินะครับ เพื่อ ให้พืชเราเนี่ย ได้รับอุณหภูมิที่เหมาะสมหรือที่เราต้องการนั่นเองครับผม ครับ ดูตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็น เซ็นเซอร์ ตรวจวัด ซี โอ ทู นะครับ แล้วก็ควบคุมการจ่าย ซี โอ ทู เข้ามาในห้องนะครับ ซึ่ง ซี โอ ทู เนี่ยสำคัญมากนะครับ ถ้าเซ็นเซอร์ไม่ดีหรือมีปัญหาเนี่ย อาจจะ สร้างความเสียหายได้เยอะเลยนะครับ ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายต่อมนุษย์ได้ด้วย นะครับ ถ้าค่ามันเกิน ห้าพัน พี พี เอ็ม ขึ้นไปอย่างเงี้ยอาจจะส่งอันตรายต่อมนุษย์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องแม่นยำนิดนึงครับผม ครับผม อันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเซนเซอร์ ซี โอ ทู กันก่อนเลยครับผม ระบบ ซี โอ ทู เราเนี่ย จะ มีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับแสงนะครับ ซึ่งถ้า เซ็นเซอร์ detect แสงได้ แสดงว่า ช่วงนั้นน่ะพืชกำลังทำงาน พืชกำลังสังเคราะห์แสง ซึ่งขณะที่พืชสังเคราะห์แสงเนี่ยต้องการ ซี โอ ทู ในการสังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็พืชก็จะคายออกซิเจนออกมาครับผม ดังนั้นเราก็ต้อง จัดการให้มัน ทำงานจ่าย ซี โอ ทู เนี่ยในตอนที่พืชสังเคราะห์แสงเท่านั้นนะครับผม ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้ ครบจบเลยฮะครับผม เราไปดู ถัง ซี โอ ทู กันว่า มันจัดการมาทำงานยังไง นี่เราจะมาอยู่ในโซนของอ ที่เก็บถัง ซี โอ ทู นะครับ ถัง ซี โอ ทู เนี่ยเราจะแยกออกมาจากห้องปลูกของเรานะครับ เพื่อที่เพื่อที่ง่ายต่อการเปลี่ยนแล้วก็นำถังใหม่มาทดแทนเมื่อมันหมดนะครับครับ โดย จะมีเกจควบคุมฮะ อันนี้จะเป็นเกจ ซี โอ ทู นะครับ ซึ่งการทำงานของเกจเนี่ยก็จะ สามารถควบคุมปริมาณการจ่าย ซี โอ ทู ได้นะครับ ครับผม โดยที่เกจเนี่ยจะบอก แรงดันแล้วก็ปริ